เนี่ยข้าวไปตรงนั้นเรื่องเดียวเรื่องเดียวไม่ค่อยได้ไข่หวาน
โอ้ เฮ้ย มาทุกคนโอ้ยใกล้เต็มแล้ว กระเป๋าใกล้เต็มแล้ว ทำไงดีครับ บ้านก็สร้างไม่ได้อีก ขุดสร้างไม่ได้ ก็ขายของเลยครับ
นี่นะ โอเค อืม นี่
นี่คือซอมบี้คาวบอย
มาม่า
นักประดาน้ำ สัตว์ป่าน้ำลึก
ได้เลย
เอ๊ะเหมือนเราลงน้ำลึกมา
มันไม่เยอะ
ปลาปักเป้า ปลาปักเป้าปล่อย
ให้มาขอมา เรียนโม่ผมให้ที่แล้ว
ปลาปลาดุก กา the fuck
ผม
the fuck ลา the fuck
นะ ผม เรียนไม่เยอะแล้ว
เฮ้ยแมงกะพรุนนี่ แมงกะพรุน เอ้า ลูกแมงกะพรุน ปลาโลมาด้วย ในวันนี้จะมีฉลามหัวค้อน อ้าว ตายทำไมตาย ผิดยังไง เอ้าบั๊ก แต่บั๊กแล้วมันเกี่ยวอะไร กาอ้อย เอาละเล่นโหมดนี้ดีกว่าโหมดนี้ อากาศหมดน้อย ยิง สปีด จริงด้วยเมื่อกี้มันบั๊ก เนี่ยสร้างได้แล้ว มี ซอมบี้คาวบอยโฮม โอ้โห บ้านเรามีปลาเยอะเลยแฮะ โอเคตั้งแมงกะพรุนปลาฉลามปลาดุก เฮ้ยปลาวาฬ เนี่ยจับปลาวาฬได้ด้วยฉลามหัวค้อนและเนี่ย ทุกคนเห็นไหม ปลาหมึกเรนโบว์ หายากที่สุดไม่มีใครเคยเจอมาก่อน โอ้โอ้ เพื่อนเข้ามาแล้ว คือเพื่อนบอกว่า จับไม่ได้สักตัวเลย สงสัยคุณพี่คุณเพื่อนจะเข้ามา ถ้าจับปลาวาฬได้แล้วก็ถ้าเพื่อนอยู่เลเวล10ใครก็ได้นะ ผมแบ่งปลาวาฬให้ ดูในสมุดก่อนสิ มีม้าน้ำด้วยแฮะ นี่ลูกแมงกะพรุน ฉลามหัวค้อน hammerhead shark jellyfish แมงกะพรุนไฟฟ้า Giant squid dark squid whale วาฬ stingray rainbow squid แล้วก็ไอเนี้ย แมงกะพรุนอะไรไม่รู้ เอาเฮ้ยปิดสิ อุตส่าห์มาถึงแล้ว ข้างบนนั้นก็ยังมีแมงกะพรุนอีกเหรอ อย่ามาช็อตแล้วนะ ดูนะถ้าโดนแมงกะพรุนจะเป็นไงหนึ่ง โดนช็อต stun เราเฉยเลย Red squid มี octopus baby jellyfish ด้วย ตรงนี้มีบริเวณของ guppy baby jellyfish มานี่หน่อย บริเวณเนี้ยที่ผมมาเจอมันไอ rainbow squid หมึก rainbow โอ้ยปลาหมึกหงายเงือกหืมหงายเงือกเป็นตอน อันนี้ purple squid เฮ้ยเต่า เจ้าเต่า sea turtle มาเร็ด เจ้ามาเร็ด ปลากระโทงแทง มานี่หน่อย เอ้ยกระเป๋าเราเท่าไหร่แล้ว41ใกล้เต็มแล้ว เฮ้ยน่าจะบริเวณนี้มั้งที่มีปลาฉลามหัวค้อน ยังไม่แน่ใจ นั่นไงฉลามหัวค้อน เจอแล้ว Hammerhead shark ฮะ เราได้รางวัลจากการ จับเจ้าฉลามหัวค้อนด้วยนี่ จากการจับเจ้าไอ hammerhead shark อะ เฮ้ย อีกนิดเดียวออกซิเจนใกล้หมดแล้วนั่น นี่ก็ guppy ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย แถวนี้นอกจาก guppy รู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มมืดเรื่อยๆ เห็นข้างหน้าอีกเรื่อยๆ เห็นข้างหน้าอีกเรื่อยๆ เฮ้ยนั่น เสียงอะไร อ๋อปลาวาฬนี่ไงว่าแล้วเสียงอะไรเหรอ วานพี่จะคาดนี่ อุ๊ยม้าน้ำ ว้าวดงม้าน้ำ ทำไปลาวาฬอีกตัว เฮ้ยเดี๋ยวอากาศหมดแล้ว อ้าว จะเข้าไปจับปลาวาฬ ต้าตายได้ไงเลือดยังไม่หมดเลย ร็อบบี้ช่วยคุณไว้ ต้องขอบคุณเขามากนะที่ช่วยเรา เฮ้เพื่อน เฮ้ ได้ปลาอะไรบ้างไหมอ้าว เพื่อนเขายังไม่ถึงเลเวล10เลย เพื่อนเขาหายไปไหน มาดูบ้านก่อนดีกว่ามีตัวอะไรบ้าง ลืมไปเลย โลมาก็มีปลาวาฬด้วย blue squid ปลาปักเป้ามังกรทะเลก็มี แต่เนี้ยหายากที่สุดคือดู เนี่ย rainbow squid เห็นไหม ผู้ชมดูนะ ดูมันดิ บาร์เฟอร์นิเจอร์ ปลาฉลาม นี่ก็ปลาวาฬ นี่ก็ด้วย มังกร ตัวนี้ก็เหมือนจริง ปลาวาฬก็เหมือนจริงไอ้หลามหัวค้อนก็ได้อันนี้ฉลาม ขอโทษทีเจ้าปลาฉลามที่ครับแต่เนี้ย ปลา hammerhead ฉลามหัวค้อน พวกนี้ล้วนแต่เป็นปลาหายากลืมจับปลาหัวกะโหลกไปเลย เฮ้ ระวังออกซิเจนหมดด้วยนะ ไม่เป็นไรสบายมาก ถ้าเราไม่เห็นปลาวาฬแล้วเราอยู่ใกล้ๆมันโดยที่มองไม่เห็นนะปลาวาฬมันจะส่งเสียงเราแบบ โอ้ นี่มันแซลมอน แซลมอน ตัวใหม่ ทำไมเรามองข้ามมันไม่ได้
ไปลูกก็เด้อ แล้ว
แซลมอน จับปลาแซลมอน
แล้วเกีย ไม่กินกับปลาป๋องเลยเดียว
ค่ะกระเป๋าใกล้เต็มแล้ว
ไม่กินอะไร
เราจับได้อีก2ตัวเราจับ หัวกะโหลกกับ hammerhead ไม่สิเราต้องจับ hammerhead ก่อน แล้วจับปลาวาฬอย่างนี้น่าจะดีกว่า เจอไหนจับตัวนั้น
ไปไหน ไม่เอา ไม่เอาขี้เกียจให้ป้ายืนดูเพิ่งกินหมดเมื่อกี้นี่ โอ้ไม่เอาแล้วขอบคุณค่ะ
ตรงนั้นมี
ไม่เอาไม่เอา
ปลาหมึกอยู่
จานไม่อยู่แล้ว
ไม่จับดีกว่าเราจะจับ ปลาวาฬ เนี่ยอย่าช็อตแล้วนะ ตัวเล็กไม่ช็อตเราแต่ทำไมตัวใหญ่ช็อต เนี่ยตัวเล็กดูนะ ตัวมันนิดเดียวไม่เห็นช็อตเลย